สวัสดีครับ ผม KungWiroon หลังจากที่ได้จัดนิทรรศการที่แรกไปที่คักคักอาร์ตสเปซจบลงเมื่อเดือนที่แล้ว ตามคอนเซปต์ที่ผมได้ตั้งไว้ก็คือเราจะ move นิทรรศการไปเจอคนดูตามแหล่งสนับสนุนที่เขาให้มานะครับ เราก็เลยย้ายกันมาที่ตลาดต้นตาลณต้นตาลอาร์ตสเปซเราติดตั้งงานกันตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว และวันนี้นิทรรศการก็พร้อมเปิดให้ชม นี่เป็นบริเวณทางเข้านะครับ เดินเข้ามาก็จะเจองาน paint ที่สวยงาม มีร้าน Potato Corner และก็ Blair House นะครับ หอศิลป์จะอยู่ข้างๆ เข้ามาก็เจอต้นตาล Art Space เปิดประตูเข้ามาชมนิทรรศการกันได้เลย จัดตั้งแต่ ห้าถึงสามสิบ กันยายนนี้นะครับ ดูชมแล้วคิดเห็นยังไง โน้ตให้ผมได้อ่านบ้างนะครับ ดูจบแล้วก็เดินชิมช็อปกินข้าวที่ตลาดต้นตาลได้เลย ขอบคุณครับ